โรเนี่ย อะไรครับสรวิทย์เปิดคราวนี้เสาแรกโฉบมามงแล้วก็จังหวะ2บอลมันเลยไปหมดอยากตามมาเล่นต่อได้เวลิงตันหยอดกลับมาใหม่ด้านหลังมีมงชงกลับมาได้ด้วยแล้วก็โลโลโคโอ้โหตีเสมอได้ครับ2-2ครับ โอ้โหเป็นแนวรับครับอย่างแม็กซ์คลีเวย์ครับมงตีเสมอให้กับโปลิศเทโรเป็น2-2แล้วครับ
สุดๆจริงๆครับ <coughs> จังหวะช่วงเวลาที่พวกเขาเล่นเกมรุกนี่ถือว่ากดดัน BG ได้อย่างต่อเนื่องจริงนะครับ โอ้แล้วก็กลายเป็นเซนเตอร์แบ็ก ลูกครึ่งไทยออสซี่ครับไทยออสเตรเลีย ทำประตูตีเสมอให้กับเทโรอีกรอบหนึ่งครับ จากเตะมุมก่อนนะครับสริตเปิดมาแล้วบอลเหมือนจะผ่านไปหมดแล้วครับเป็นเวลลิงตันครับ ที่หยอดข้ามมา จะลึกออกหลังอยู่แล้วเป็นวูกึนยองครับโหม่งชงเข้าไปแล้วโอ้โหจังหวะขึ้นเทคของ แม็กซ์จังหวะนี้แข็งแกร่งจริงๆครับแต่ต้องชมจังหวะโหม่งของทางวูกึนยองว่าโหม่งมาในพื้นที่ที่เกมรับของฝั่ง BG เนี่ย ไม่คาดคิดเลยครับว่ากลายเป็นแม็กซ์ที่โถมตัวขึ้นโหม่งคนเดียวเลยครับ2-2ครับ โปลิสเทโรตามตีเสมออีกรอบ
แล้วคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นนั่นเป็นสารัตนะครับซึ่งโอ้โหความแข็งแกร่งในการดวลลูกกลางอากาศก็เป็นรองแม็กซ์เยอะครับ